ไปเข้าไปเบิ่งรุ่นน้อยๆนะครับผม B27 นะครับผม ตัวนี้เป็นรถปี 65 นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ 325,000นะพี่น้องเนาะสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถปี 65 290 ชั่วโมงพี่น้องนะครับ 290 93 นะครับผมนี่293 ชั่วโมงนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับผม นี่เดิมทุกจุดเดิมทุกอย่างเลยพี่น้อง ยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับ 325,000นะครับผมตัวนี้ดาว 60,000ดาว 60,000 บาทนะครับ ดาว 60,000 บาท ผ่อน 6 ปีนะครับผมงวดน้อยเดือนละ 2,000 นะครับผม งวดใหญ่ก็อยู่ที่ 46,000 พี่น้องนะครับสำหรับ B27 นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รุ่นนี้ไว้ถ้าไปเข้าร่องอ้อยนะครับผมหรือว่าจะ เอาไปเขาล่องมันจังสีนะครับผมก็สอบถามได้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากให้รีวิวรุ่นใดคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับB27 B21 B24 นะครับผมมีเบิดนะครับเด้อ นะครับ สนใจโทรสอบถามเซลล์รักนะครับ 0610738681 ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ